ตอนนี้นะคะมีการแจ้งเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายนะคะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีที่พระววชิรเมธีเทศที่ดิไอคอนค่ะ ทางด้านนายบุญเชิดกิติธรางกูลนะคะ รองผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กล่าวถึงกรณีที่มีการโพสต์ผ่าน Facebook พระเมธีวชิโรดม ววชิรเมธี และมีการพาดพิงถึงบุคคลที่สามนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ขอยืนยันว่าเป็นเอกสารจริงที่ท่านววชิรเมธีจัดทำขึ้นมาเอง เพราะว่าตอนนี้นะคะพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยได้ทำหนังสือประสานไปยังเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย และผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงราย ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารที่ท่านววชิรเมธีจัดทำขึ้นจริงหรือไม่ เพราะว่ามีการกล่าวพาดพิงถึงนายกรรชัย ซึ่งเป็นบุคคลที่สามนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ทางพระศาสนิกชนที่เลื่อมใสเกิดความไม่สบายใจได้ และการที่พระเนี่ยไปกล่าวพาดพิงถึงบุคคลที่สาม อาจจะเลยเถิดไปจากคำว่าสมณะค่ะ ประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ หากว่าเป็นเอกสารที่ทางท่านววชิรเมธีจัดทำขึ้นมาเองจริงๆ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจ และมองว่าเป็นการไม่เหมาะสม ในส่วนของการผิดวินัยสงฆ์ทางด้านเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย อาจจะมีการว่ากล่าวตักเตือน หากเป็นเอกสารที่จัดขึ้นทำจริงๆ แต่ว่าในส่วนของบุคคลที่สามที่ถูกพาดพิงนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลกับท่านพระววชิรเมธีค่ะ ทางด้านรองผอ.สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าในส่วนกรณีที่ปรากฏคลิปและภาพของท่านพระววชิรเมธีนะคะ ไปรับกิจนิมนต์เข้าไปแสดงธรรมเทศนาที่บริษัทดิไอคอน รวมถึงการที่บริษัทเนี่ยมีการถวายเงินให้หนึ่งล้านบาท ทางด้านสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ส่งเอกสารบทเทศไปให้ทางเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เพื่อให้พิจารณาแล้วส่วนหนึ่งตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ